ภาวะผู้นำคือคำตอบสำหรับความสำเร็จชีวิตด้วยนะเพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆที่เราพูดกันนี่จึงต้องยอมรับว่าสภาพธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เมื่อเรารู้ธรรมชาติเหมือนกันหลายๆแห่ง ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้1 2 3นี่ ซึ่งมันไม่ดีหรือไม่พอแต่มันขาดอยู่เหมือนกันก็คือภาวะผู้นำก็ต้องเติม คนเป็นผู้นำถ้าลองไม่อ่านหนังสือ ไม่เข้าสัมมนาไม่เกิดการเรียนรู้บ้างไม่ฟังคนอื่นบ้างภาวะผู้นำก็ด้อยลงครับเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าสิ่งที่องค์กรสมัยใหม่ที่เราพูดกันเนี่ยมันมีเครียดเนี่ยเพราะบางทีเอาตัวตั้งแต่ให้ชัดเจนกว่านั้นคือในหลวงรัชกาลที่9ที่เคารพนับถือศรัทธานี่ท่านมีพระราชดำรัสบอกว่าขาดทุนคือกำไรยิ่งให้ยิ่งได้การให้การเสียสละถ้าเชื่อพระราชดำรัสนี้ก็คือว่าทำไปเถอะครับขาดทุนคือกำไรยิ่งให้ยิ่งได้ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราเห็นว่าธรรมชาติของเราที่ผ่านมาแล้วไม่กลุ้มใจไม่หงุดหงิดเกินไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ด้วย ผมก็มีความชอบทำงานให้กับส่วนรวมเพราะการที่ได้ทำงานหรือรับใช้ส่วนรวมโดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ทำมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษามาเรื่อยจนกระทั่งวันนี้ก็ยังอยากจะทำอย่างนั้นก็เลยกลายเป็นความสำคัญของชีวิต ในบั้นปลายของชีวิตที่เคยทำงานมาโดยตลอดในฐานะหมอที่อยู่บ้านนอก15 ปีที่อยู่ในชนบทก็ไม่ได้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เป็นหมอที่ไหนอีกแล้วสังคมก็ยกย่องให้เกียรติยอมรับว่าเป็นการทำงานเสียสละส่วนรวมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความสุขและความภูมิใจของตัวเองที่ได้ไปทำหน้าที่แต่มาบั้นปลายชีวิตเนี่ยมาเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับทำงานเพื่อสาธารณะเหมือนกันเพราะว่ามีความ หมายต่อการ ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ที่เขามีความเก่งความดีความสามารถแล้วก็มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเสริมอยู่แล้วเนี่ยให้เขาดียิ่งขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้ประสบการณ์เก่าๆที่มาใช้ถึงแม้จะไปบอกว่าทุกวันนี้สมัยใหม่เอาของเก่ามาใช้ไม่ได้แม้แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือคำสอนของศาสดาในศาสนาต่างๆถ้าเห็นว่าความเก่าคือนานมาแล้วเนี่ยไม่มีความหมายก็คงผิดเพราะคำสอนเก่าๆที่เป็นสัจธรรมก็ยังเป็นสัจธรรมอยู่เพราะฉะนั้นในความหมายของชีวิตที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะไปบอกว่าทิ้งของเก่าไปก็ไม่ได้มันก็ยังมีสิ่งสำคัญของเก่าเหล่านั้นเนี่ยคงเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งของมนุษย์เราที่มันฝังอย่างรากลึกลงไปในหัวใจในจิตวิญญาณจนกระทั่งมีคนพูดว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ออกมาจากข้างใน INSIDE OUT แต่การเป็นผู้จัดการหรือการเป็นคนทำงานตามคำสั่งตามกฎหมายตามระเบียบเนี่ยมันเป็น outside in เพราะฉะนั้นการที่จะมีความหมายต่อสังคมต่อส่วนรวมด้วยความสุขด้วยความภาคภูมิใจเนี่ยมันต้องมี INSIDE OUT INSIDE OUT คือต้นทุนเก่าๆที่มีอยู่คือจิตใจ คือความรัก คือกตัญญูกตเวที คือการรู้จักความหมายของความดีของคนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ที่บอกว่ายังอยากจะทำงานส่วนรวมมากขึ้นและมากขึ้นยิ่งตอนนี้อายุ 91 ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเหลือเวลาน้อยยิ่งรู้ว่าเหลือเวลาน้อยยิ่งต้องทำงานมากขึ้นทำงานมากขึ้นอันที่สำคัญก็คือ ตอบแทนบุญคุณของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรา เพราะชีวิตของเราที่ผ่านมาได้จนกระทั่งวันนี้เนี่ยมองย้อนหลังแล้วเนี่ย มีผู้ที่ดูแลเรามากมายเหลือเกินเอาละตั้งแต่ต้นตอเกิดมาก็พ่อแม่พี่น้องกว่าจะได้เรียนหนังสือกว่าจะส่งมาเรียนแพทย์ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้เรียนหนังสือตรงนั้นไปตรงนี้ ได้ทุนไปต่างประเทศก็ไม่ใช่อยู่ๆก็ได้ทุนต้องมีคนแนะนำคนบอกกล่าวเล่าแจ้งแล้วมาย้อนหลังกันโอ้ชีวิตที่ผ่านมาอย่างมีความสุขภาคภูมิใจเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของผู้ที่เกี่ยวข้องเท่าที่ควรยังไม่พอถ้าหากตอบแทนแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เคยร่วมมือช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ในหมู่บ้านในตำบลต่างๆหรือข้าราชการที่นายอำเภอช่วย สนับสนุนหรือผู้ว่าในจังหวัดขอนแก่นที่เคย เมตตาให้กำลังใจเนี่ยหลายๆส่วนเหล่านี้ทำให้รู้สึกว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ทำตอบแทนบุญคุณท่านเหล่านั้น เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า สิ่งที่สำคัญที่บอกว่าทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นถ้าย่อส่วนมาจริงๆส่วนรวมที่สำคัญก็คือคนที่มีบุญคุณต่อเราเนี่ยนึกไปแล้วนะมีหลายคนจำนวนมากยิ่งคิดถึงการตอบแทนบุญคุณของส่วนรวมต่อสังคมต่อใครต่อใครนี้ที่เรายังไม่ได้ทำนี่ เราคงต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองให้มากขึ้น เพิ่มคุณค่าโดยวิธีไหนบ้างการสอนหนังสือก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณค่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คงต้องอ่านหนังสือต้องเรียนรู้ต้องรับฟังเขาประชุมสัมมนาของใหม่ๆที่ไหนก็ไปนั่งฟังถึงแม้เราจะเรียนไม่ทันเขาฟังไม่ทันเขาแต่ความเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่ ก็คือการเพิ่มค่าและความหมายให้เขาชื่นชมเขาการยกย่องชื่นชมคนเก่งคนรุ่นใหม่ก็เป็นการตอบแทนสังคมเหมือนกันคนที่เขามีกำลังใจเขาจะได้ทำต่อไปได้ผมว่าสิ่งเหล่านี้คือคุณค่าของชีวิตซึ่งทุกวันนี้ถึงแม้ผมจะเรียนหมอมาได้รับรางวัลความเป็นแพทย์จากแพทยสมาคมจากแพทยสภาได้รางวัลปูชนียแพทย์แต่ผมก็รู้ตัวเองว่าผมไม่เก่งทางแพทย์นะครับอาจจะมีความเป็นแพทย์ความเป็นหมอทางคุณธรรมหรือศีลธรรมอะไรก็แล้วแต่เมื่อทำเป็นแพทย์ไม่ได้เพราะแพทย์รุ่นใหม่เขาก็เก่งมีวิชาการต่างๆเราจะไปทำหน้าที่แพทย์ก็ทำไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์นี่ก็อาจจะมีคุณค่ามีความหมายแล้วก็เป็นความสุข แล้วก็เป็นคำตอบอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตว่านี่ก็คือสิ่งที่ชอบและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้างตามสมควร